สบายดีงามแรงจากเวียงจันทร์นะพี่น้องิ่งวยางามแรงกับบทเหยือกันเนาะมันคำมแล้วเนาะตอนนี้เวลาประมาณาสิบโมงยังนะสิบโมงยังของวันพุทธที่สิเก้าเดือนสิบปีสองพันสองห้านอนบรลาพี่น้องเลยลูกกับเมียนอนหละเนาะแต่เบาคำนีลยยังรอเดินเด่นอยู่ ยังขับรถถาออเดอร์อยู่เนาะตอนนี้อากาศดีวะท่านซะมื้อนี้บอคำว่า,า,าจะพาพ่อพี่น้องเนาะไปสำรวจเบิงราคาข้าวหลามป้งไกท่ที่บุญพาตหลวงเนะเาะอไปเบิงน้ำกันว่าราคาข้าวหลามปีงไก่ในปัจจุบันนี้ในปี2 0 2 5นี้เี่ป็นจังใดไปเบิงน้ำกัน ประตูไซนี่สีทั้งจอมจะแปลกๆนอย่างนั้นเนาะสีทั้งร่มนี่มันค่อนข้างส้มแต่ว่าสีทั้งเทืองนี่ผมรู้่ึว่าเป็นออกอขาวขาวเขียวอ่อนนะพี่น้องอประมาณนั้นอีกแล้วยามค่ำคืนเวลาประมาณสิบโมงยังสิบนาทีเนาะไปบอกว่าหลายยายห้างคลิปนี้ไปเบิ่ง ราคาขลามปีงไก่ที่บุญท่าหลวงเนะสวงก่อนฮอดมือบุญเป็นจังได้เินะไปติดตามน้องกันนเกี่ยวเวียกลบใต้ลบเหนือแต่ละคนเนาะหน้าที่บวกขึ้นกันไปเลาะต,ต,ตั้งเต็นตั้งเต่าเฉวิ้นเนี่ยบ้านมาคำกับบออ วก่ไก่จกประตูไส่นะพี่น้องเลยเลือกประตูไสเป็นจุดเปิดคลิปเป็นสัดส่วนใหญ่สินะเนี่ยชิดมงกันยังมีคนมานั่งลิ่นนั่งหัวกันหลายอยู่ได้เนี่ยอ่ะก่าก็นยังอ่ามาจอดรถเนาะมานาั่งลิ่นนั่งหัวลมกันก็เดยนอนบ,บุรุษก็เดยนอนเดอกกับประมาณนี้เนาะเลือกเวียกคำสินะ เิดเต็มสิ้นจะรจจดใหม่ทางมาลายมาเลยเนาะโอเคอยู่ได้เนี่ยรถยังจอดเล่นกับชายลายอยู่เนี่ยไปยยยต้ตอนกันพี่น้องประมาณสิบโมงนี่คนเที่ยวทางกระสีบางๆเลยนะพี่น้องเพราะว่ายังบบหอดมือบุญหน้าเนาะ เดี๋ยวมมาพวกพว่าภายในงานบุญจะเป็นยังไงได้อ่อันนี้มันวันทีโซโซ่29เดือนซีวัตรสั้นๆเนาะเป็นตอนแรงของวันอ่าดดพุทธนะพี่น้องเลยกระซิบบางๆเนี่ยเดี๋ยวไปงงานบุญเนาะโซนนี้ก็สีเกีียวไปเวียนมาอย่างนี้แหละอ่าทายอ่างานบุญท่าหลวงเนาะ บางเท่อมีการย่างการแห่นั่นแห่นี่กับอไดเบึงน,น้ำกันนาอนจันทบอกคำากับยูโบไก่จะเขียนในดอกเนาะ,ะใกล้ๆนี่แหละโอเอันนี้เพียงกำลังแต้มสิ้นจรล้จอดน่ที่บพนี้เรียกว่าสีปูยางบ่เนาะยังเป็นปูยางหลายก่อนพา,าเห็นรถโหยหินกำลังโหลดนะพี่น้อง กำลังโดรลด,ดินโหลดดอน,นปูลงมาเต,มติมนี่กำลังปูเติมนะเริ่มมีการติดตั้งอย่างแล้วพอประมาณหนึ่งเด้อ ในวัดน้องบอกกำลังกลางเต็นเ,นเต็นฝากรถฝากล้างไปเส้นเละเบื้องซองหันข้าวหลามปีงไก่กันอยู่แจ๋นนอปันเนยกล้องก็เสียงมัวๆจากในหนึ่งในพี่น,อน้องนะตอนค่ำมันสู่แสงบอดีปันแดตลาดกลางคืนกันยังนั้นยอนยังเปิดอยู่สิบโมงกันยังเปิดอยู่นะ ปีง่ายยุนาง,งานบุญนา,านัิธการพัานหลวงประจำปีทศส <c oughs> รรษ25เนี่ยเคลียนไข่ซับลาบอยู่นี่พี่น้องผักไม้ดองก็มีรถจอดกับเต็มเดินเน,ะเเนเี่ยนะจังรถแม่ค้ารถพ่วงาเล่าพวนี่เต็มจู่นี่ บางลองเสียงอยู่บางอ่ะบางโปเลยเนาะโอ้โอนั่งเรียนไายลาอยู่ในพี่น้องเด้อเนาะ10โมงโอ้แคมเนาะโอเคเลยจุดนี้ ว่าคันหอดมือแท้เพื่อนกสิให้ออกไปเนาะ,อ,ะอันนโยบายให้มาขายเครื่องได้บ่ช่วงตังหานตังหงนเนาะเกียบหมูก็มีตามปลาหงปักหอยก็มี ปิ้ข้าวกะเพราเผาก็มีเนาะสุ่าออกมาหอมซื่ในางวนะบสัมผีหอมีเด้อเียจัเมืองคนเวทีใหญ่กําลังลองลองเสียงเนาะอ่าลองลําพงลร้องเสียง ขายติบเข่าบักไม้ดองเบิกเลาะเสือบเลาะเสือบราคากันเนาะปิ้ง<ม>จังเลยข้าลาบปิ้งไก่บ้านเขาช่วงนี้ อยู่หน้าประตูร้านนี่เด้วเนาะหน้าประตูเลยเราสืซอซรปิงก้นปิงเอ้เนะพี่น้อง นอ,อแต่มาคงปีงเข่าปีงไข่ครบอยู่นี่ปีงไก่เท่าไ,ไหร่ีมปีอันนั้นอตัวเป็นตัวสองแสนเนาะปีกได้ดปันเนี่ยอันนี้หกสิบพั 50, นนะพี่น้องอประมาณสาดอลลาร์เนาะปีงปีงกไก่เลย ถึงกับสีพิ้งมัดมาดไปเนาะพิ้งมัดมาดไปหกสิบพันตัวนี้เป็นสองแสนเพื่อนว่ะแต่ว่าลดได้เพื่อนว่ะลดได้ตัวบบใหญ่พี่น,อน้องเลยตัวละโลโลป่ายังไงโล,คงเ,โลเครื่องบุญแม่ลไไนเนมละใหญ่เลยไก่ไปการมาแวะซีนเนาะเครื่องโตก็มีอีก งตัวเป็นกระแบงมีแบงปีงน้อยปีงใหญ่ยังเนะาะขอลามอะไรไหมข้าวลามบางสาวพันนะพี่น้องใหญ่กอดปูมือนดอหนึ่งเนาะบางสาวพันประมาณ1ดอลลาร์ปีงไก่ประมาณ10ดอนเนาะอันประมาณดอลลาร์ ส่วนปี้งบาควาซื้อเหรียญมาสิบเซนไม่ละสิบพันเดี๋ยวเพื่อนอุ่นเดี๋ยวเพื่อนอุ่นปี้งให้เนี่ยปี้งไข่กันมีปี้งไข่สี่หน่วยปี้งไข่ปี้งขา้าวปี้งไข่ปี้งขา้าเนาะ จลกปีงไข่ไม่ซาวาพันพี่น้องปีงไม่ไม่นะ ไบลูกเพลียเลยเลยหนึ่งลูกซีนก็มีตาปะคงก็มีนะพี่น้องทางเรติดตั้งบูธ uh, บางห้างก็เลย ตัวน้อยกับห้าชิปพี่น้องปีกขานะปีกห้าชิปขาห้าชิปประมาณทั้งข้อกรรมก็มีเนาะข้อหลามข้อกรรมข้อยังก็มี กำลังหอปียงให้ลูกค้าแล้วเอาทางมาะใช่นี่นะ ันหลวงเลยนะพันหลวงคนยุ่งใสคนสยุ่งใสคนขมวลคนขมวนโอ้คนเนี่ยท่าแขกมั้นี่โทษเด้อโทษเด้อืไม่มาแล้วไปนี่นี่อันนี้แมนขายข้าวหลามแล้วพี่น้อง ข้าวามขายบักไม้ข้าวามเท่าไรเนาะ,นนะ 40, สี่สิบพันซุกดิยูเที่มีข้าวกรรมบอข้าวขาวนะพี่น้องใส่ยังเกาะใส่เผือก คอลามประมาณเครื่องโล่ะพี่นะ้องสี่สิบพันใส่เพื่อเพิ่นเลยเอาลองชิมเบ้่งนะขายข้จาจังโมงนี่โอ้จนคนมันปางพืนะ่อนเนาะเดินอันน้พี่นะ้องเคยกระออมลูกมาขายเครื่องนะประมาณ10โมงป่ายแล้วนี่ เดอ้อออ่ะถ้าปียงไกกับพี่น้องจึงว่ากันเนาะอ่าทอลามปียงไก่โอ้ควนกุบพี่น้องเลยลูกค้าทุนแหลกเป็นคนเที่ยวทางแล้วกับคนมาฮ็ดเบียกอยู่นี่เนาะใจเดอ้อ หล่อบังเตือนไม่หนึ่งกระเทินได้มาถ่ายแล้วเนาะเดือนเรื่งหนึ่งพี่น้องเจนแต่ละบุเอาเดือนกันเลยเรื่งน้วยเนาะประมาณเรื่งน้วยอันสิทธน้อยคือวานนี้มีเก้าคำบอกมือเลยนะ คลิปนี้งางน้อยเดียวนี่บูตเนสเล่บูตเมจิกอ่ากําลังขุ่นเคี่ยวที่เรียกเปิดมือเนาะตบแต่งใส่งานเออแอบอร์บายซิ่งนะพี่น้องใส่งานโฆษณาห้างขายเสื้อผ้าเครื่องหนุหนะ่ห่มเนาะงามอยู่เลย สุดหนึ่งสามสิบห้าพันสามสิบพันประมาณน้งสัตว์ปลูกป้านะเนาะเรียนสายไลยคือเก้าเรียนน้องสัตว์ปลูกป้า อันเวตาจะมีขับฝ่ารถจักรถใหญ่เดี่ยวขวาทางไปฉีสังวอนนี่มันหัดปูกเป้าเรียนใซไล่เลยเนาะเนี่ยกำลังสัตว์กันอยู่เนาะโป้งแป้งโป้งแป้งกันอยูน่น ำลังสัตว์กันอยู่โป่งปางโป่งปางด้วยนะเนาะสิบมงปลายพี่นรู้นะอ่าสิบมงครืองคนก็ยังเต็มอยู่นี่เนาะ ปุ่มเป้าอ่ายิงตื่นล,ลมใช่นหะเต็มอ,อยู่นี่แหละเ yeah, yeah. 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 ส้นทางไปสีสังวรเนาะ คลินิกหัวใจดอกเจอดอกเตอร์วังชื่อหานอาหารดงแซงหานรสซาททะเลบริษัท MST Logistics นะในยินไอหักเป็นวายุนีนี่แม่น บอลกลุ่มการเมืองเก่านะพี่น้องบอลข้ากัลเกิบบเดโบราณเราบ่ากลุ่มการเมืองเก่าตั้งอยู่นี่เนาะไอ้เอ็นเพื่อนลมสุฟังนะพี่น้องไอ,นอน้นครไอ้หักทางอเมริกาเพื่นอนละมัก์ตเรลีนนั่นกันตลอดเนาะหักแพงเพื่อนกับเออสวยสนับสนุนตลอดอยู่เนาะ กูเดยมาสบุปบ้าและมาเสร็จนี้บ่มีพลาดเนะครบมีหลายก่อนซาหห้านมูติบะซาบอกะคำนับเบิ่งนี่คันบกันบวกกายหนะันเนาะตามทีบะคำนาบทีุฟังเนาะอ่าราคาเท่ามหร่ปีไก่ก็ประมาณหันเนาะคันเป็นโตก็ประมาณสองแสนซะิบดอลล่าเนาะถ้าเป็นสิ้นส่วนขาปีกกับประมาณ 6,000พั 60, นะประมาณ60,000พันห้าสิบพันประมาณ3ดอลลาร์นาะ3ดอลลาร์คันปิง้งหัวใจปิงปง้งก้นปิ้งอย่างก็อประมาณไม่ละ1 0 0พันเนาะไม่ละ50เซ็นเซนประมาณัทนเนะสองไม่หนะึ่งดอลลาร์ประมาณเั้านั้นสามวันะส,สลาวใหญ่แตกบึ้นๆพี่น้องอยูบ่บนเนี่ย บริเวณตาผูสาวน,นันเนาะูสาวสาับปเปลาผูสาวผูสาวสับเป้ปากับเจ้าของห้านเนาะองามเบสงานเบอสองทั้งลูกค,ค้าทั้งแม่ค้าว่นซะเมื่อบุญอิริสิมนมิได้คนเลยพื่น้องเนาะเออทายต่คนเท่าแหร่ทายห่างห้างกัสิบ่ได้ปันใด แล้วรักกับเซมิไทยคนนั่นในก็เต็มอยู่นะเป็นบอลอ่าลีนของเด็กน้อยเนาะในฮันหลุซิ่งมีอย่างไรอยู่ในฮันนะ เจ็บกันตื้มๆอยู่นี่นี่อ่ะยังบวดมือนแท้เลยเนาะอุ่นอุ่นก่อนเป็นตอเนาะอุ่นบุญบวชม่แต่อุ่นดอกนะอุ่นบุญใช่ไหมนี่ยังเสพกันอยู่ ใายสัตว์ปป้าก็เต็มเมื่อก่อนเรือไซด์เลยพี่น้องเนาะผู้สาวก็แต่งสวนๆนี่แมนด้านหลังท่าหลวงเด้อเนาะคันเอาตามเส้นทางเนาะคันเอาตามตามเส้นทางอันเส้นทางเองียง เส้นทางบูฮานเลยมันด้านหน้าเนาะเอ่อเส้นทางปัจจุบันเรเป็นเป็นด้านหลังหลังทัดหลวงนี่นี่ฮะผุกเป้ากับเรียนไซร์ไลออยู่ทางหลังเนาะเตมเดี๋ยวเมื่อไนซอกหาทีมงานมาถ่ายคลิปก่อนโยนผุกเป้าน,นะพี่น้องทัดหลวงก็ได้เดี๋ยววสิมาพบเห็นทัดหลวงเนาะ เดี๋ยวชิมาท่าหลวงเป็นท่าหลวงเต็มแตกกันชนันบันไบเนาะผู้สาวผงเป้ากงงามผู้สาวสูบผงเป่ากังงามปล่อยลอยนะพี่นอ้องเอาเาเป็นว่า เอาเวนะ่าประมาณนะพี่น้องเด้อเนาะพามาอัปเดทน,นิดนึงพอได้เห็นว่าอ่าบุญท่านหลวงในปัจจุบันเป็นยังไนะงเนาะเมื่อวานก็นลงทีซับแปะมืนน้อวานกันลงทีซ้อเก้าเนาะจะสิเทียบไปเที่ยวมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะี่แหละเนาะเออ่แต่ก็จะเปลี่ยนมุมมองนิดนึงอาจจะบ่แตกต่างหลายแต่ก็ถือว่าต่างมาทันซะเนาะ,ะประมาณนี้แหละขอบใจที่เข้ามารับชมพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เนาะหรือว่าสมัครกดปุ่มซนะุปเปอร์เต็งเพื่อเป็นกำลังใจทำให้เราได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ ทายมาฝากพี่น้องทุกคนเดินที่ทางในต่างประเทศเนะขอขอบใจที่เข้ามาที่ต่งภับสมแล้วพี่นอ <c oughs> อ้องใจเืนว่าสิบเบอดคนแล้วสันดองนะขี่มายัางเต็มใส่ไล่ยคือเกา่า หลวงเหนือนะพี่น้องมาต่อแส่งพนเคงเนาะขอขอบใจนะบ๊ายบายที่เข้ามาขอบใจที่เข้ามาตามสมนะพี่น้องบ๊ายบายสวัดี